และช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะใหม่แล้วก็พี่เป้นะคะ จะขอมูฟไปนอกสถานที่นิดนึงค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่หอประชุมการตรัสกองทัพอากาศนั่นเองค่ะโดยงานนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นนะคะ
ครับ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาเป็นงานมอบรางวัลให้กับเหล่าบรรดา นักธุรกิจเจ้าของผลิตภัณฑ์ข้าราชการหลากหลายภาคส่วนหลากหลายหน่วยงานแน่นอน
ใช่ๆ
แล้วคุณก็เป็นพิธีกรหลักด้วยใช่ไหมคะเป็นไงบ้างวันนั้น
อาใช่ผมก็ไปประกาศรายชื่อผู้เข้ารับรางวัลเออยินดี
คุณเป็นทุกงาน ต้องเขาคนนี้
ยินดี ยินดียินดีกับทุกคนที่รับรางวัลด้วย
อืม ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราสองคนก็เก็บภาพบรรยากาศสุดน่ายินดีมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ชมกันค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ยายไหมแล้วก็ทุกคนได้มีโอกาสเข้าร่วมเก็บความทรงจำดีๆค่ะ ส่วนตัวไหมเองเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่ขึ้นรับรางวัล แต่แค่เห็นรอยยิ้มของผู้ที่รับรางวัลแล้วก็แอบยิ้ม และแอบยินดีไปกับทุกๆท่านเป็นอย่างมากจริงๆนะคะ งานที่ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจในครั้งนี้ก็ต้องขอปรบมือให้กับท่านนี้เลย ดร.อำนาจหมัดสดาย ประธานสวนช ผู้ที่ทำให้งานในวันนี้สมบูรณ์แบบอย่างที่เราได้เห็นกันหลายครั้งค่ะที่ใหม่แล้วก็รายการ The People Show นะคะ เราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เก็บภาพบรรยากาศบุคคลสำคัญในงานนะคุณผู้ชมค่ะ แน่นอนว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังงานสำคัญหลายครั้งที่จัดขึ้นกับงานรับรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ วันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้อยู่ด้านข้างของใหม่แล้วค่ะ ดร.อำนาจหมัดสดายนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ถามถึงการจัดงานครั้งนี้หน่อยค่ะว่าวันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของดร.ในการจัดงานครั้งนี้คืออะไรคะ
ครับแน่นอนว่าทุกครั้งที่เราดำเนินกิจกรรมในเรื่องของการเสริมสร้าง
ค่ะ
การให้ขวัญกำลังใจเชิดชูเกียรติกับบุคคล ในส่วนของรางวัลก็เปรียบเสมือน ขวัญและกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่ได้ผ่านการคัดเลือก แล้วก็จะได้เป็นพลังเป็นกำลังในการที่จะ เดินหน้าหรือดำเนินกิจกรรมของแต่ละท่านนั้นได้ต่อไปต่อเนื่องครับ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณดร.อำนาจหมัดสดายมากๆนะคะ ที่เสียสละเวลาให้รายการได้มีโอกาสสัมภาษณ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เช่นเดียวกันครับขอบคุณมากครับ
และแน่นอนว่างานนี้ค่ะใหม่เองก็ไม่พลาดนะคะ ได้รับเกียรติให้สัมภาษณ์หลายท่านด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของความสำเร็จมาฝากคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรามาแสดงความยินดีกับประธานกรรมการบริษัท พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด นั่นก็คือดร.บุญมาพันดวงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ไม่เจอกันนานมากครั้งนี้มากับผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วก็รับถึงสองรางวัลด้วยอะไรยังไงคะ
ใช่ อ่าก็จะมีรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีแล้วก็ธุรกิจดีเด่นแห่งปีนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะมีรางวัลเกี่ยวกับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นน้ำสาหร่ายแดงที่เป็นดีพรีเมียมโกล กล่องสีทอง
ค่ะ
กล่องสีฟ้าฝากล่องสีทองครับแล้วก็ขวดสีทองตัวใหม่ซึ่งได้เพิ่มสมุนไพรเข้ามาอีกหก อย่างหกชนิดนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเก่า
ตัวนี้เนี่ยทราบมาว่าคือตอนนี้ฮิตฮอตมาก
ใช่ครับเพื่อพี่น้องชาวเกษตรกร ประหยัดต้นทุนในการ ใช้จ่ายในการผลิตในการปลูกพืชผักทั่วไปได้หมดครับ
ค่ะ
ก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงาม
อาแฝงขึ้นมา
ขึ้นมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับแชมพูสระผมอย่างนี้นะครับสบู่แล้วก็มี
อืม
สายตาก็มี บีไอสตาร์ที่ได้รับความนิยมกันสุขภาพผู้ชายก็
ค่ะ
วี วัน Herb
อืม
ของผู้หญิงก็เลอฟ้าอย่างนี้ก็มีครบแล้วครับ
หลักๆอยู่ประเทศไทยไหมหรืออยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
อยู่ประเทศไทยครับเพื่อนบ้านก็มีครับประเทศประเทศลาวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วก็มีอย.ผ่านอย.เรียบร้อยของสปป.ลาวนะครับ
ช่องทางการจัดจำหน่ายตรงไหนยังไงคะ
ตัวแทนจำหน่ายครับประจำอำเภอทุกอำเภอนะครับก็จะมีตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับก็สามารถหรือว่าสอบถามรายละเอียดมาที่หมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งถ้าอีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง สอง สองและศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่บุญมามากนะคะที่สละเวลาแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับเช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ
คุณผู้ชมค่ะมาแสดงความยินดีกับคุณหมอของเราดีกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอเจีย
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคุณหมอเจียนี้เป็นแพทย์หญิงหมอจีนที่ตอนนี้วันนี้มารับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีถืออยู่ในมือละมุนคอลลาเจน by เอส เจ นั่นเองคุณหมอคะเป็นครั้งแรกของผลิตภัณฑ์นี้ที่รับรางวัลรู้สึกยังไงบ้าง
ต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นเนาะแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ ดีใจมากๆที่จะได้ให้คนไทยได้รับประทานของดีมีคุณภาพค่ะ
ค่ะละมุนคอลลาเจน by เอส เจ ค่ะกำลังจะไปตีตลาดในประเทศจีนตัวนี้พิเศษยังไงคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าประเทศจีนเป็นประเทศกลุ่มเป้าหมายและเป็นประเทศใหญ่ ผลิตภัณฑ์ของเรามีสารสกัดสมุนไพรจีนค่ะ ที่มาอยู่ในคอลลาเจนครั้งแรกของประเทศไทย ซึ่งทำให้คอลลาเจนเราสามารถ Active Ingredient ได้ไปสู่เป้าหมายได้สูงสุดเลยค่ะ ยาจีนตัวนี้เป็นสมุนไพรที่เป็นอายุวัฒนะ คนไทยก็ชอบคนจีนก็ชอบเพราะฉะนั้นต้องเป็น Product ใหม่แห่งประเทศไทยเราแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหอันนี้คืออยากรู้แล้วหมอค่ะของเราแตกต่างกับคอลลาเจนที่อื่นยังไงคุณหมอ
ของเรามีเทคโนโลยีพิเศษค่ะ จะทำให้คอลลาเจนนะคะ ไปดูดซึมที่ลำไส้เล็กนะคะ และไปถึงเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเรามีลิขสิทธิ์เฉพาะแบรนด์เลยทีเดียว
โอ้โหติดต่อช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
ได้เลยค่ะ ก็คือ Facebook นะคะ เอส เจ by ซือเจียนั่นเองค่ะ Instagram ค่ะ แล้วก็มีไลฟ์ผ่าน TikTok ด้วยนะคะกำลังจะเป็น Channel ใหม่ของเรานั่นเองค่ะ
อืมนี่แหละค่ะการันตีได้จากตัวของเจ้าของผลิตภัณฑ์เองคุณหมอผิวดีมากคุณผู้ชมยังไงวันนี้แสดงความยินดีด้วยนะคะคุณหมอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ฝากด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะเรามาแสดงความยินดีกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ไหมถืออยู่ในมือนี้นะคะ เป็นสบู่กัญชาน้องใหม่กับแบรนด์เซนเดย์นั่นเองค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ พี่เดย์รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากครับ
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะได้รางวัล
ใช่ไหม
ครับ <chuckles>
แล้วเราก็เป็นแบรนด์น้องใหม่ด้วย สบู่กัญชาที่ถืออยู่ในมือนี้ แบรนด์เซนเดย์นี้จะทำตลาดไปสู่ต่างประเทศ ตอนนี้ขายในประเทศไทยด้วยแล้วกำลังจะไปที่ไหนคะ
ไปอเมริกากับแคนาดา
โอ้โหความพิเศษของสบู่ของเราคืออะไรคะ
เอ่อมันทำให้ลดสิวลดฝ้าได้ แล้วก็รู้สึกมันดีฮะ
อืม
ผมใช้เองแต่ก่อนเวลาเราเป็นสิว เราก็มันปวดใช่ไหม เราก็เอาไอ้ใบกัญชาไปทาหน้าที่เป็นสิว มันก็หายปวด
อ่า
ก็เลยกลายเป็นสบู่ตัวนี้ออกมา
ค่ะคือเหมือนเรามีวัตถุดิบเอง
ครับ
มีสารตั้งต้นเราปลูกเองอะไรเอง เราควบคุมการผลิตทั้งหมดเอง จำหน่ายที่ไหนยังไงคะพี่เดย์
เอ่อลงตามเพจฮะ แล้วก็ฝากน้องๆที่เขาขายตามร้านค้าตามตลาดบ้าง
ค่ะ
ตามตลาดนัดบ้างฮะ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าขายดีฮะ
อืม
ประมาณเดือนนี้หมื่นหมื่นห้าพันกว่าก้อนฮะต่อเดือน
โอ้โหขนาดนั้นเลย
<chuckles> ใช่
และเป็นแบรนด์น้องใหม่ด้วยคุณผู้ชมค่ะนี่แหละคือการันตีเลยนะว่าหนึ่งเลยพอพี่เดย์เนี่ยเขาควบคุมการเพาะปลูกเองอะไรเองผลิตเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของคุณภาพอะไรก็จะดี ถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะคะสบู่สมุนไพรเซนเดย์ค่ะก็ติดต่อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านหน้าจอนี้สุดท้ายแล้วพี่เดย์มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคุณผู้ชมบ้างเชิญค่ะ
ใช้ดีจริง แล้วทดลองด้วยตัวเอง
อืม
ลดสิวลดฝ้า หน้ากระจ่างใส ถ้าใครสนใจเป็นตัวแทนสบู่ซันเดย์ก็สามารถติดต่อช่องทางข้างล่างได้นะครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะพี่เดย์มากๆเลยนะคะแล้วก็แสดงความยินดีด้วยขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะคุณผู้ชมคุ้นๆไหมคะนี่แหละค่ะที่ถืออยู่ในมือใหม่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าโทบี้อันนี้ใน TikTok คือโด่งดังมากวันนี้ได้กระทบไหล่เจ้าของแบรนด์แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมาย
โอ้โหคุณกิ๊กขาเต็มไม้เต็มมือวันนี้สองรางวัลเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ยวันนี้รู้สึกเอ่อเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะเอ่อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่าช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมนะคะ
ค่ะ
ใครที่มีปัญหาในส่วนตรงนี้แนะนำมากๆเลย เพราะว่าเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรที่มาจากหญ้าหางม้าซึ่งหญ้าหางม้าเนี่ยไม่ได้มี
เขาบอกหายาก
ใช่ไม่ได้มีทั่วไปในไทยนะคะ มันเกิดเฉพาะที่เฉพาะถิ่นแล้วตัวนี้นำเข้าค่ะ แล้วเขาเนี่ยมีสารซิลิก้าบริสุทธิ์นะคะซิลิก้าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของเส้นผมเล็บแล้วก็ผิวพรรณช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผม แล้วก็ชะลอการหลุดร่วงของเส้นผมด้วย
ค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ก็คือผมร่วงหนักมาก เนื่องจากว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดที่ผมร่วงหนักมากนะคะ ได้เจ้าตัวนี้ออกมานะคะ
ค่ะ
ยังมีตัว ดี เอช เอ นะคะ โทบี้ ดี เอช เอ โทบี้โคโคแคลนะคะ แล้วก็ตัวโทบี้ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายค่ะ
อา
เดือนหน้านี้ค่ะก็เดี๋ยวจะไปติดต่อ
ค่ะ
การส่งออกที่สิงคโปร์ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่สนใจติดต่อช่องทางไหนหาซื้อได้ยังไงบ้างคะ
ก็มีแพลตฟอร์มของ TikTok นะคะ Toby Thailand นะคะ หรือ ไอ จี ค่ะ Toby Thailand Official ค่ะ หรือทางแพลตฟอร์มของเอ่อ Facebook นะคะ Toby Thailand Official ได้เลยค่ะ
อืม วันนี้แสดงความยินดีกับ ซี อี โอ ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
คุณผู้ชมค่ะมาแสดงความยินดีกับ ซี อี โอ สาวสวยของเรากันดีกว่านะคะ คุณเจนนี่ซึ่งเป็น ซี อี โอ บริษัท Beauty Salon Jenny จำกัดนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็กราบสวัสดีแล้วก็ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ตัวเจนนี่เองนะคะ เป็น ซี อี โอ บริษัท Beauty Salon เจนนี่จำกัดผลิตสินค้า จัดจำหน่ายทั่วประเทศแล้วก็อนาคตจะทำสื่อธุรกิจต่างๆ เกี่ยวกับช่องทีวีด้วยนะคะ พร้อมทีมงานวันนี้เราก็ตื่นเต้นด้วยนะคะ เราได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น Award Asia แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีเด่น สบู่ราชาซอฟนะคะ แล้วตัวเราเองเนี่ยได้ทำธุรกิจนะคะ business กับชาวต่างชาติที่พัทยา ถ้าใครไปเที่ยวพัทยานะคะ ก็อยากจะฝากทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณสื่อต่างๆค่ะ
เอ๊ะคุณเจนนี่ค่ะ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าของเราเป็นบริษัทที่ครบวงจรเลย นั่นหมายความว่าอีกหน่อยอนาคตเราจะเป็นแบบ one stop service เหมือนใครถ้าอยากจะมีผลิตภัณฑ์อยากจะทำแบรนด์ต่างๆ ก็คือมาติดต่อคุณเจนนี่ได้เลยอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
โอ้และอย่างนี้ถ้าลูกค้าที่ชมอยู่ในอนาคตสนใจอย่างเงี้ยอยากจะสร้างแบรนด์ติดต่อช่องทางไหนอะไรยังไงได้บ้างคะ
เอาค่ะ ถ้าสมมุติว่าทุกคนนะคะสนใจนะคะอยากจะมีรายได้นะคะ ไม่ต้องมีทุนก็ได้ค่ะ ติดต่อได้ที่นะคะ ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปด นะคะ คุณเจนนี่หรือคุณณัฐนิชาแสงจันทร์ Facebook ก็คือณัฐนิชาแสงจันทร์ภาษาไทยเข้าไปดูได้เลยค่ะ เราทำสื่อกับต่างประเทศทั่วโลกค่ะ
อ่าโอเคค่ะวันนี้ขอแสดงความยินดีกับ ซี อี โอ ของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบพระคุณสื่อทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เนี่ยนะเลิศ
อ่านี่แหละค่ะก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะแหมพี่เป้พอเราเป็นพิธีกรเราเห็นคนรับรางวัลแบบนี้ก็ดีอะเนาะ
ดีใจดีใจ เพราะว่าแต่ละคนก็เรียกว่ากว่าจะประสบความสำเร็จเนอะก็ต้องฟันฝ่า
ใช่ไม่ใช่เรื่องง่าย
เนาะตั้งใจอะ
ใช่แล้วค่ะ